สวัสดีครับ ผมโจ HYPETech นะครับ วันนี้เราจะกลับมาแนะนำฟังก์ชัน Alexa กันต่อนะครับ โดยจะเป็นเรื่องของการแนะนำสูตรการทำอาหารเนาะผ่าน Alexa ก็คือเป็นการถามตัว Alexa ครับเวลาทำอาหารว่าต้องการจะทำเมนูนี้เขามีสูตรอะไรแนะนำให้เราบ้างครับ ก็จะเป็นตั้งแต่ ingredient ไปจนถึงวิธีทำนะครับ โดยเขาจะสามารถอธิบายผ่านตัวลำโพง Echo Dot ได้ หรือว่าส่งข้อมูลทั้งหมดให้เราผ่านทางตัวแอปพลิเคชัน Alexa นะครับ ก็คือเปิดเป็นสูตรอาหารดูได้เป็น reference ในการทำอาหารเนาะ เราจะมาลอง test ให้ดูกันนะครับ Alexa give me a recipe for beef steak.
Finding some steak recipes. Okay, for steak, I recommend grilled flank steak with rosemary from Epicurious. What would you like? Start recipe, send to phone, add to list, or hear next recipe.
Send to phone.
Okay, sent. To hear the instructions step by step, just ask me to start your recipe.
ต่อไปนะครับ เราก็จะเห็นว่ามี notification เนาะเข้ามาในตัวแอป Alexa ของเรานะครับ ก็จะเป็นตัว Flank Steak นะครับ ก็คือเป็นเนื้อวัวนะครับ อันนี้ถ้ากดเข้าไปก็จะเป็น Link ตัวเต็มนะครับสำหรับขั้นตอนการทำอาหารเนาะจะมีตั้งแต่ตัว ingredient แล้วก็step การทำอาหารเนาะครับ 1 2 3 แล้วก็จะมีรีวิวเนาะของคนอื่นๆที่ใช้งานตัวสูตรเนี่ยครับ ผ่านตัวreference ของเว็บไซต์นี้นะครับ Epicurious สำหรับเมนูอื่นๆ ก็สามารถไป search หาได้เหมือนกันนะครับ search ผ่านตัวลำโพง Echo Dot ได้เลย แล้วก็จะให้เขาส่งสูตรให้ทางมือถือ หรือว่าจะให้เขาอ่านสูตรให้ฟังก็ได้นะครับ แล้วแต่ความสะดวกสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ